โค้ชพลังจิต เคล็ดวิชาชีวิตไปสู่ความสำเร็จอย่างเรียบง่ายและฉับพลัน ในตอนนี้ก็คือ กระบวนการของการเรียนรู้ที่จะอดทน เพาะบ่มอุปนิสัยแห่งความขยันขันแข็ง หรือความ มั่นคง ที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตของเราแต่ละวัน รู้ไหมคนส่วนใหญ่เนี่ย ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรแบบ ครึ่งๆกลางๆเราจะใช้คำว่าแรงอึด หรือเราจะใช้คำว่าความเพียรพยายามมันยังไม่เต็มร้อย มันยังไม่เต็มที่กับชีวิต แต่ใครก็ตามที่เติมเต็มความอดทน ความแข็งแกร่ง เขาเรียกว่าสะเทินน้ำ สะเทินบก ในทุกสถานการณ์ เต็มที่กับชีวิต เราสามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้อย่าง ไม่ยากเย็น คนที่ประสบความสำเร็จมักจะทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเขาอดทนอีกนิดนึงกับสิ่งต่างๆที่มันรุมเร้า รอบตัวเขา งานหรือชีวิตที่มันรู้สึกเปราะบางก็จะแข็งแกร่งมันจะงอกงามเหมือนดอกไม้ที่ผ่าน แรงลมผ่านฝนมรสุมหรือผ่านพายุที่มันกำลังโหมกระหน่ำ ถ้าคุณอดทน ถ้าคุณเข้มแข็งถ้าคุณแข็งแรงและถ้าคุณแข็งแรง คุณจะสามารถ ฝ่าฟัน อุปสรรคและปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย ลองเป็นนักโต้คลื่น ลองเป็นนัก สู้ตัวจริง ลองเต็มที่กับชีวิตอึดเต็มร้อย และก็เพาะบ่ม นิสัย แห่ง ความเป็นคนอดทน แห่งความเป็นคนมุมานะพยายาม ในที่สุดความสำเร็จที่คุณปรารถนาก็จะกลายเป็นจริงให้คุณได้ ลิ้มลอง และขอให้คุณเชื่อเถอะครับว่า ไม่มีอะไรเกิน พลังแห่งความอดทน และความตั้งใจจริงของคุณเอาชนะโชคชะตาของคุณด้วยการเพาะบ่มนิสัยแห่งความขยันขันแข็งและความอดทนไว้เถอะ ในที่สุด ผลผลิตแห่งความ ตั้งใจจริงของคุณก็จะเป็นที่ประจักษ์กับ ชีวิตของคุณได้ในที่สุดอย่าลืมนะครับเพียงแค่คุณเพิ่มศักยภาพแห่งความอดทนเพียงแค่คุณเพาะบ่มความรู้สึกเข้มแข็งอดทนชีวิตของคุณก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและทันทีทันใดดังที่ผม ได้พิสูจน์แล้วว่าในใต้ฟ้านี้ ไม่มีอะไร จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความขยันหมั่นเพียรและสติปัญญาที่มีอยู่ในมนุษย์ของเราทุกคน ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองตั้งแต่ วินาทีนี้ครับ